วันนี้เรากินกาแฟ หนึ่งวันนะคะ ลดงดงดผงคาเคาไปก่อนนะหนึ่งวันนะคะ นี่เราได้ตัวนี้มาใหม่นะคะ น้ำช่อดอกมะพร้าวนะ เรื่องสุขภาพตอนนี้ค่อนข้างจะเน้นมาก เพราะว่าไขมันนะคะเริ่มเริ่มสูงแล้ว พอเราเริ่มมีอายุเนี่ย ไขมันเราก็จะเริ่มสูงขึ้นเนาะ สองช็อตนะจ๊ะ เดี๋ยวแท่นวางกำลังมานะทุกคน ขอไปแล้ว อนุมัติแล้วด้วย แล้วก็เปิดนะคะ เครื่องใช้งานง่ายนะ